ใส่เบ็ดไว้ครับใส่เบ็ดไว้ เดี๋ยวไปยำเบ็ดก่อนนะครับ ว่าจะได้ปลาไหม อ้าวติดครับติดติด ติดเบ็ดครับ ติดเบ็ดครับมาดูกันโอ้โอ้เออเออเออเหยียบน้ำเหยียบน้ำไว้เออเออ โอ้ยเกือบก็บ่ได้ใส่ เอาติดเบ็ดครับปลาติดเบ็ดครับ อ้าวเซอร์ไพรส์ครับ มันไม่ใช่ปลานะครับ มันคืออะไร ดูกันนะครับ ว้าย มันเป็นงู งูติดเบ็ดผมนะครับท่านผู้ชม แล้วผมจะเอามันออกไงเนี่ย โอ้โห ว้ายตายแล้วเออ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 เหยียบน้ำไว้อีกกู โอ้ย พนักงานล้างรถครับ พนักงานล้างรถ เอาละรถมันจะบางล้างหลาย สีถลอกเบิดแล้วล้างถูหลายนะ โอเล่ดุงกระทิงแดงยิ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจบคลิปก่อนนะครับเดี๋ยว ผมไปเอางูออกก่อนเพื่อที่ว่า จะเอาเขียดมาใส่เบ็ดต่อนะครับ นี่ครับ คนนี้เขา ล้างรถจนรถสีถลอกหมดแล้วครับ